และนี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ การโอนปัจจัยเข้าวัดก็ดูจะสะดวกยิ่งขึ้น
มีการคัดแยกแล้วก็มีการสำรวจได้ทุกบาททุกสตางค์
การใช้งานง่าย
มีสลิปออกมาให้เราทราบและอนุโมทนาบุญกับเราด้วยหน้าจอ
วัดโมลีโลกยารามเนี่ยเป็นสำนักเรียนบาลี มีพระเณรเรียนอยู่มากที่สุดในประเทศไทย สถิติการสอบได้มหาปริญญามากที่สุดในประเทศไทย และนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะสนับสนุนพระพุทธศาสนาอีกช่องทางหนึ่ง สวัสดีครับผม ดร.สมหมายวังเกล็ดแก้ว การติดตั้งตู้โอนเงินอัจฉริยะ ผมไปเห็นที่จังหวัดอุบลราชธานี และผมก็เห็นว่าที่วัดโมลีนี้สามารถที่จะติดตั้งได้ และนี่ก็เป็นนวัตกรรมใหม่ การโอนปัจจัยเข้าวัดก็ดูจะสะดวกยิ่งขึ้น
เจริญพรท่านผู้ใจบุญทั้งหลายสมภาพพระศรีวชิระบัณฑิตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโมลีโลกยารามอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดโมลีโลกยารามตู้ทำบุญอัจฉริยะ Tiger Cashbox ตู้เดียวสามารถที่จะร่วมบริจาคได้หลายอย่างมีการคัดแยกแล้วก็มีการสำรวจได้ทุกบาททุกสตางค์จะเป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนาและก็เป็นบุญเป็นกุศลย้อนต่อไปหาญาติโยมผู้ร่วมบริจาคก็ขออนุโมทนาขอให้ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรงมั่งมีร่ำรวยกิจการเจริญรุ่งเรืองและเจริญในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลละนานเทอญสาธุ
ตู้นี้ใช้งานง่ายค่ะ ตู้เก่าจะไม่ค่อยสะดวกตู้ใหม่นี้จะอ่านง่ายด้วยค่ะ ถ้าใส่ธนบัตรมีชำรุดไปเครื่องก็จะไม่รับค่ะ ถ้าเป็นแบงค์ปลอมจะไม่รับด้วย สะดวกง่ายมากเลยค่ะ
ดูสวยกว่าสะดวกกว่าและกระทัดรัดกว่ารุ่นเก่าเมนูในการทำบุญมีให้เลือกเยอะไม่สลิปออกมาให้เราทราบและอนุโมทนาบุญกับเราด้วยหน้าจอ
ก็ขออนุโมทนากับทุกๆท่าน ถ้าท่านมีโอกาสที่จะทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบทอดพระพุทธศาสนา ศาสนทายาทก็ขอให้ท่านนึกถึงวัดโมลีโลกยาราม และให้ท่านนึกถึงตู้อัจฉริยะนี้ด้วยครับ